ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วิกกี้ ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์แชร์คำคม กำลังจะเป็นพ่อแม่คนกันแล้วครับสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ กับภรรยาสาวคนสวยวิกกี้ พีมนยา ที่เมื่อวันแม่ที่ผ่านมานั้นวิกกี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากที่แต่งงานกันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก็มีแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเวียร์และวิกกี้เป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับ ว่าเบบีในท้องนั้นอายุครรภ์เท่าไหร่แล้ว แล้วเป็นเพศอะไร แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามจะรู้ว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าออกมาเพราะมีเพจหมอออกมาโพสต์เรื่องเวียร์วิกกี้กำลังมีลูกกัน จากนั้นยังมีหมอและพยาบาลอีกหลายคนที่เข้ามาเมาเรื่องที่ทั้งคู่กำลังมีลูกด้วยกัน เรียกว่าเมากันสนุกปาก เพราะบางคนถึงขั้นพูดว่าคลอดก่อนกำหนดเลย งานนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากที่มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก ยิ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยแล้ว ยิ่งไม่ควร ล่าสุดวิกกี้ได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ ไอ จี Story แชร์คำคมของมหาตมาคานธีที่เป็นผู้นำและนักการเมืองที่มีชื่อเสียง ชาวอินเดียและศาสนาฮินดู โดยเป็นข้อความภาษาอังกฤษที่ระบุแปลเป็นไทยได้ว่า คุณต้องไม่สูญเสียศรัทธาในความเป็นมนุษยชาติ มนุษยชาติก็เหมือนมหาสมุทร หากเพียงแค่ไม่กี่หยดของมหาสมุทรสกปรก มหาสมุทรก็ยังไม่สกปรกอยู่ดี และอีกโพสต์หนึ่งที่ระบุว่า เราจะดีขึ้นได้เมื่อช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคำคมที่วิกกี้นั้นแชร์ออกมา เจ้าตัวพยายามสื่อถึงใครหรือเปล่า แต่ว่าอย่าดราม่ากันเลยนะครับ รอชมความน่ารักของทายาทเวียร์และวิกกี้กันดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ